สวัสดีค่ะสุขวรรณ ฤกษ์สมบูรณ์ดีนะคะ ก็วันนี้เนี่ยก็ได้รับมอบหมายให้มาพูดคุยกับพวกเราในเรื่องของประกาศกระทรวงการคลังนะคะ ขยายเวลาการชำระภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับผู้ประกอบการ e-service ค่ะ ตัวประกาศฉบับนี้เนี่ยได้ ลงนามนะคะ โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะคะ โดยที่เนื้อหาเนี่ยถ้าเกิดเราไปอ่านเราจะงง เอ๊ะขยายอะไรนะคะ ก็อยากจะขอเท้าความว่าตัวในเรื่องของประกาศกระทรวงการคลังที่เกี่ยวกับผู้ประกอบการ e-service นะคะ ในการขยายเวลาเนี่ยก็ออกมาแล้วทั้งสิ้นเนี่ยตอนนี้รวมฉบับนี้ด้วยนะคะ ก็คือจะสามฉบับด้วยกันนะคะ โดยที่ฉบับแรกเนี่ยนะคะ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองห้าหกสี่ นะคะ เราก็ได้ออกเอ่อตัวประกาศกระทรวงการคลังนะคะสำหรับการขยายเวลายื่นแบบและชำระภาษีสำหรับผู้ประกอบการ e-service นะคะ เน้นว่าเป็นการยื่นแบบและชำระภาษีนะคะ โดยที่เดิมเนี่ยตามประมวลรัษฎากรของเราผู้ประกอบการ ภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยก็มีหน้าที่ที่ต้องยื่นแบบภพสามสิบนะคะ ภายในวันที่ สิบห้า ของเดือนถัดไปใช่ไหมคะ แต่ว่าสำหรับผู้ประกอบการ e-service เนี่ยเนื่องจากว่าเขาก็มีการยื่นแบบแบบออนไลน์นะคะ ก็เราก็ขยายของให้เขานะคะ จากวันที่ สิบห้า มาเป็นบวกไปอีก แปด วันนะคะ เป็นวันที่ ยี่สิบสาม นะคะ อันนี้คือฉบับแรก ต่อมาเนี่ยฉบับที่สอง เราก็มีการขยายเวลาการยื่นแบบนะคะ และชำระภาษีอีกให้กับผู้ประกอบการ e-service แต่ว่าสำหรับเฉพาะ สาม เดือนภาษีเท่านั้นนะคะ คือสำหรับเดือนภาษีกันยายน หกสี่ นะคะ ตุลา หกสี่ แล้วก็พฤศจิกายน หกสี่ นะคะ สาม เดือนภาษีเท่านั้น โดยที่นะคะก็เป็นประกาศกระทรวงการคลังนะคะ ขยายกำหนดเวลายื่นแบบและชำระภาษีเนี่ยสำหรับผู้ประกอบ e-service ฉบับที่สองนะคะ ลงออกไปในวันที่ เจ็ด ธันวาคมนะคะ สองห้าหกสี่ นะคะ ฉบับนี้เนี่ยขยาย สาม เดือนภาษีเท่านั้น เพราะว่าในช่วงแรกเนี่ยผู้ประกอบการเขาก็เพิ่งเริ่มนะคะ เป็นในการยื่นแบบในรูปแบบนี้เนี่ย ในระยะแรกๆเลยนะคะ ก็เลย สาม เดือนแรกก็เหมือนเป็นโปรโมชั่นนะคะ ขยายให้นะคะ จาก ปกติวันที่ ยี่สิบสาม ใช่ไหมคะ ก็ขยายไปให้จนถึงสิ้นเดือนก็อย่างเดือนภาษีกันยาก็จะเป็น ยี่สิบเก้า ตุลานะคะ หกสี่ เดือนภาษีตุลาก็เป็น สามสิบ พฤศจิกา หกสี่ แล้วก็เดือนพฤศจิกายน เดือนภาษีพฤศจิกายนเนี่ยก็ขยายเป็น สามสิบ ธันวาคม หกสี่ นะคะ ทีนี้ค่ะ ปัญหาก็ยังไม่จบสิ้นนะคะ เพราะว่าผู้ประกอบการ e-service เนี่ยปัญหาที่หน่วยปฏิบัติพบนะคะ ก็คือว่าเอ่อเขาก็ยังไม่สามารถที่จะชำระภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยทันภายในกำหนดเวลานะคะ อาจจะเป็นเพราะเหตุขัดข้องในระบบอะไรต่างๆนะคะทำให้ผู้ประกอบการ e-service เนี่ยถึงแม้ว่าจะเข้าไปนะคะ กรอกแบบแล้วนะคะในระบบ วี อี เอส ของกรมสรรพากรนะคะ แต่ปัญหาคือ แบบมานะคะ แต่ว่าเงินยังไม่มานะคะ คือชำระแล้วแต่ว่าเงินยังไม่มา ตรงนี้เนี่ยทางกรมสรรพากรนะคะก็เห็นถึงปัญหาเลยทำการออกนะคะ ประกาศกระทรวงการคลังขยายระยะเวลาอีกครั้งหนึ่งก็คือฉบับนี้ค่ะนะคะ แต่ว่าเป็นการขยายเฉพาะการชำระภาษีมูลค่าเพิ่มเท่านั้นนะคะ ไม่ขยายระยะเวลาการยื่นแบบนะคะ เพราะฉะนั้นผู้เสียภาษีที่จะมีสิทธิ์นะคะในในตัวประกาศตัวเนี้ยคือเขาจะต้องมีการยื่นแบบก่อนนะคะ ยื่นแบบในระบบ วี เอส ก่อนแล้วเสร็จปุ๊บนะคะ ถึงมีการขยายระยะเวลาการชำระภาษีมูลค่าเพิ่มให้นะคะ โดยที่การขยายเนี่ยออกไปอีก แปด วันนะคะ จากวันที่ ยี่สิบสาม นะคะอ่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ วันที่ ยี่สิบสาม อ่ะ วันที่ ยี่สิบสาม นะคะ บวกไปอีก แปด วัน อันนี้คือสำหรับกรณีทั่วๆไปเลย แต่สำหรับเดือนภาษี สาม เดือนภาษีที่บอกว่าเป็นโปรโมชั่นในช่วงแรกในปี หกสี่ นะคะ ก็คืออ่าจากเดิมที่เดือนภาษีตุลาคม หกสี่ ใช่ไหมคะอ่าเดือนภาษีกันยายน หกสี่ กำหนดเวลาคือสิ้นสุด หก พฤศจิกายน หกสี่ นะคะ อันนี้เนี่ยเขาก็จะขยายบวกตรงนั้นไปให้อีกนะคะ อีก แปด วันก็คือจะกลายเป็น หก พฤศจิกายน หกสี่ นั่นเอง จาก ยี่สิบเก้า ตุลามาเป็น หก พฤศจิกายน นะคะอ่าเนื้อหาของประกาศฉบับนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ